สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน ตอนนี้ชลิสาอยู่หน้าสถานีรถไฟเนาะจ้ะเนาะ เอารถมาจอดหน้าสถานีรถไฟ เพื่อสิขึ้นรถไฟไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าชลิสาได้งานใหม่แล้ว การเดินทางกะสะดวกอยู่จ้า สะดวกเนาะ เฮาขึ้นรถไฟเอา ถ้าเฮาขับรถเนาะจ้ะเนาะ เฮาจะใช้เวลาเติบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เติบหนึ่งอยู่ เพราะว่าขับรถเข้าเมืองรถมันติดเนาะจ้ะเนาะ รถมันติด ชลิสากะเลยตัดสินใจนั่งรถไฟไปดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ ออกจากบ้านมาเช้าเติบอยู่จ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าชลิสาจะมาหาหม่องจอดรถเนาะจ้ะเนาะ กะบ่รู้คือกันว่าจอดรถอยู่นี่มันจะได้จักชั่วโมงหรือจั่งใดกะบ่แน่ใจ ป้ายมันมีบอกแต่ตรงพุ้นเนาะว่า ตรงข้ามกันอะ 2 ชั่วโมง แต่ว่าแถวนี้ทั้งแถบเนาะ เนี่ย แถวเนี่ย ชลิสาบ่มั่นใจว่าจั่งใด ชายจอนบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอใบสั่งก็เจอ ว่าซั่นว่า คันเจอใบสั่งเกี่ยวกับหม่องจอดรถนี่ เฮาจะบ่ได้ถูกตัดแต้มเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เสียเงินนะทุกคน เคยเจอกับไอ้จอนมาแล้วตอนจอดอยู่ในเมืองเนาะ เจออยู่ 204 เหรียญเนาะ ก็คือ 4,000 กว่าบาทนะทุกคนตอนนั้นเนาะ แต่ว่าไอ้จอนลาวก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอก จอดโลดว่าซั่น เพิ่นบอกหั้นนะ ชลิสากะใจแป้วๆ อยู่ทุกคน เพราะว่ามันดีจั่งใด เพราะว่าตรงพุ้นน่ะจอดเต็มหมดเลยเด้ ใกล้ๆ กับทางขึ้นสถานีรถไฟนะ ชลิสาน่ะย่างไกลเติบอยู่ เป็น 500 เมตรพุ้นละไป จากสถานีรถไฟมาตรงนี้นะ เพราะว่าขับมาขับมามันบ่มีหม่องจอดเลยทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ ชลิสาสิเข้าทางนี้ เพราะว่าไปพุ้นก็บ่ได้ลุ้นดอกว่าจะมีบ่ มันบ่ได้ลุ้นนะทุกคน เพราะว่าคิดว่าเขาเจ้าสิมาสาย มันไม่ใช่ เขามาแต่เช้ากันเลยเนาะ บางคนเขาเจ้าก็เริ่มงาน 6 โมงเช้าจั่งซี้ เขาเจ้าก็จะมาตะเว็นตะเวียงนะทุกคน เฮาเริ่มงาน 8 โมง ขนาดออกมา 6 โมงกว่า เกือบ 7 โมงนะ ก็ยังขนาดนี้นะ ถ้าเกิดว่าเฮามา 7 โมงกว่า เฮาบ่มีหม่องจอด เฮาบ่มีหม่องจอดเลยเนาะ ก็ใช้เวลาเดินทางสถานีรถไฟเนาะ ห้าป้ายเนาะ ห้าป้าย เดินทางอยู่ประมาณ 10 นาทีโดยประมาณเนาะ 10 นาทีโดยประมาณ แต่ว่ารอรถไฟก็ประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ รวมๆ แล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ก็จะ 7 โมงแล้ว ชลิสาก็สิได้ย่างไปรอรถไฟเนาะจ้าเนาะ ลงรถไฟแล้วก็จะย่างประมาณ 1 กิโลเนาะ ประมาณ 10 นาทีนะทุกคน ก็ฮอดสถานีรถไฟ เฮาบ่มีตัวเลือก เฮาบ่มี อิหยังอะ ตัวเลือกล่ะ ตัวซ่อยเนาะ เราก็ต้องเอางานนี้ไว้ก่อนนะจ้ะ คันจั่งใด คันมันไปได้สวย เราก็ไปต่อเนาะ คันเราไปบ่โอเค ไปแล้วบ่โอเคเนาะ เราก็จั่งหางานใหม่ ตอนนี้ก็ทำไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ดีกว่าอยู่บ้านแล้วบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ ไปแล้วจ้า สู้ๆ จ้า